ไมโลอยากเล่นกันไหม ฉันไม่ไม้นะ เร็วเข้า ไปคาบไม้มาให้ฉัน โอ้โห แกเอาอะไรมาให้ฉันเนี่ย ดูเหมือนไม้กายสิทธิ์เลย อันนี้ไม่ใช่ฉันโยนไปนี่นา แต่ก็ไม่เลว มาลองใช้กัน โอ้โห ฉันสามารถทำให้ทางบ้านมีดาวสวยๆด้วย มันทำให้นึกถึงท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ไมโลลองทำดูสิ โอ้โห แกก็ทำได้เหมือนกัน สวยจังเลย ทีนี้เอาไม้กายสิทธิ์ขึ้นมาก่อนนะ เอามา ฉันต้องเติมเครื่องสำอางก่อนทำงาน บาร์นี่ เรามีงานอีกมากมายรออยู่นะ แต่ยังทำไม่ได้ต้องแต่งหน้าให้เสร็จก่อน โอ้ยแกทำอะไรอะนั่นมัน blush on ของฉันนะ โอ้โห ไอเดียเจ๋งมาก ฉันก็สามารถใช้ blush on วาดหัวใจได้ด้วย แต้มสีบ้านด้วยรอยเท้า แล้วก็หัวใจสุดน่ารัก น่ารักจังเลย อยากรู้จังว่าเคสเป็นยังไงบ้าง ไมโลครั้งนี้แกเอาอะไรมาให้ฉันนะโอ้ กระดูกเหรอไม่เลว รู้อะไรไหม ฉันนึกออกแล้ว มาเพิ่มความมหัศจรรย์กันเถอะ เอาลาเพียง เรามีกระดูกชิ้นใหญ่ยักษ์ นี่คือสิ่งที่เราต้องการมาติดไว้ที่บ้านกัน ไมโลแกชอบไหม ฉันว่ามันสวยมากเลย หมาของเธอขโมยกระดูกฉันไป มันคือมือฉันนะ จริงเหรอเนี่ย ขอโทษค่ะ จะคืนมือให้เดี๋ยวนี้ หรือว่าดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ เป็นไงคะมือไอรอนแมน น่าสนใจ บ๊ายบาย แล้วทิฟฟานี่เป็นไงบ้าง ขอคิดก่อนนะอ๋อไอเดีย บาร์นี่ ฉันต้องการหมากฝรั่ง มันคือของโปรดของฉันเลย มาเคี้ยวแล้วก็เป่าลูกโป่งกัน และจากนั้นก็ตกแต่งบ้านของเราด้วยลูกโป่ง บาร์นี่มาสิมา มาช่วยกันเป่าลูกโป่งกัน ช่วยกันนะ นี่ไง โอ้ เก่งมากเลย ว้าว ลูกโป่งเก๋มาก มารวมกันดีกว่า แล้วเราจะได้ลูกโป่งหมาน้อย มันดูเหมือนแกเลยอะเคสเป็นยังไงบ้าง งานนี้ต้องใช้เวทมนต์ แป๊บหนึ่งนะ ฉันจะหาคาถาที่ใช่ โอ้ นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ เมล็ดพันธุ์จะกลายเป็นของตกแต่งสีเขียวบนหลังคา มันคือถั่ว เก่งมากไมโล แกเอาบัวรดน้ำมาให้ฉัน ขอบคุณนะ เด็กดี มารดน้ำต้นไม้กันเถอะ นี่มันมหัศจรรย์มากๆ ตรงนี้มีทั้งเห็ดและก็ดอกไม้ สุดยอด รดน้ำอีกหน่อย ไมโล เราทำได้แล้ว แล้วทิฟฟานี่ล่ะ เอาคืนมานะกระเป๋าของฉัน มันไม่ใช่ของเล่น ขาดหมดแล้วอะแต่ฉันมีไอเดียดีๆ ผ้าชนิดนี้เหมาะกับการทำหลังคามากเลย เนื่องจากแกทำกระเป๋าของฉันเสียหายงั้นก็มาช่วยตกแต่งหลังคากันเถอะนะแล้วเข้า ใช่แบบนี้แหละหลังคากลายเป็นสีชมพูนุ่มๆโอ้เจ๋งไปเลยเกิดอะไรขึ้นนะ จับได้แล้วฉันจะเอาหมาของเธอไปติดตามฉันมานะเจ้าหมาหน้าขนไปกัน ไม่ฉันไม่ยอมให้เกิดเรื่องนี้นะต้องรีบโทรหาแฟน เคนมาแล้ว โอ้อยู่นี่เอง เกิดอะไรขึ้น โอ้เขาจะเอาตัวบาร์นี่ไปฉันจัดการเอง สาวน้อย คุณที่นี่ไม่มีใครต้อนรับออกไป บาร์นี่มาสร้างข้างในบ้านกันเถอะฉันมีไอเดียแล้ว ก่อนอื่นต้องหวีขนก่อนนะ เยี่ยมมาก ทีนี้เราใช้ขนของแกทำผมที่นุ่มที่สุดเลย ได้ผลนุ่มฟูจัง และก็มีไอเดียใหม่แล้วมาถ่ายรูปกันเถอะ โอ้บาร์นี่แกหล่อมากเลย ติดรูปน่ารักน่ารักไว้ให้รอบๆห้อง แกลากอะไรมา โอ้มันคือที่นอน เอามาตกแต่งด้วยสินะ ตุ๊กตาของฉันก็มีชุดสวยๆเพราะงั้นเอามาตกแต่งที่นอนของแกกันเถอะ แค่ตัดผ้าและก็เย็บเข้ากัน ดูสิวิเศษไปเลย และก็มีตะขอด้วยสำหรับปลอกคอและของเล่น และเราต้องมีชามสบใส่อาหารและก็น้ำนี่ไง กินของว่างก่อนนะในขณะที่ฉันตกแต่งบ้านนะ และก็ต้องมีไฟ นี่ไงอุ้งเท้าน้อยๆต่อไป วางรูปปั้น เท่านี้ก็เรียบร้อย อยากรู้จังว่าเคทกับไมโลคิดอะไรได้บ้าง ไมโลมาตกแต่งห้องกันเถอะ โอ้ไอเดียเวทมนต์สักหน่อยฉันต้องการไม้กวาดของฉัน ใช้เวทมนต์กัน เพื่อเปลี่ยนกิ่งไม้นี้ให้เป็นสีเขียว นี่ไง สีโปรดของฉัน เอามาติดที่ผนัง และจากนั้น ก็เสกไม้ให้เป็นภาพเหมือนของไมโล นี่สำหรับแกนะ เป็นไงบ้าง โอ้ไมโลขอลูกบอลนะ ฉันจะใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ มาร่ายเวทมนต์กัน กลายเป็นลูกตาสองตาติดไว้ที่ผนังกันดีกว่า ดูสิ ผนังกำลังมองดูเราอยู่ ในนี้แกจะไม่มีวันเหงาเลย โอ้กบตัวนั้นมาทำอะไรที่นี่นะ จับได้แล้ว เป่ากบให้เหมือนเป่าลูกโป่งกัน ไมโลระวังนะ อย่าให้มันระเบิด สมบูรณ์แบบแกมีเตียงนอนแล้ว ทำตัวสบายๆเลยนะเด็กดี มาเพิ่มการตกแต่งด้วยฟักทองแล้วก็ลองศพใส่อาหารกันดีกว่า โอ้นั่นใครนะ ฉันรู้ว่ามีสุนัขอยู่ในนี้เอามันมาให้ฉัน ไม่มีทางเลือกแล้ว ต้องแบบนี้สิ ฉันจับได้แล้วแต่มันเป็นงู สมน้ำหน้า ไมโลเห็นนั่นไหม ฉันจะไม่ยอมยกแกให้ใครแกเป็นสุนัขตัวโปรดของฉันขอเกาหน่อยนะ โอ้ยข้างนอกร้อนมากๆดวงอาทิตย์ส่องแสงจ้าซะเหลือเกินงั้นเราต้องมีบ่อน้ำไว้คลายร้อน และในสระต้องมีเป็ดกับกาบ ตลกจังเลย ไมโลชอบไหม ฉันรู้อยู่แล้ว โอ้ยร้อนจังเลยอ่ะบาร์นี่แกก็ร้อนเหมือนกันใช่ไหม ขอคิดก่อนนะ เราต้องการความช่วยเหลือจากเคน
Bingo!
เคนที่รักเอาเก้าอี้มาให้พอดีเลยน่ารักจัง ขอบคุณค่ะ โอ้ บาร์นี่ชอบเก้าอี้ตัวนี้เหมือนกัน บาร์นี่ใส่แว่นกันแดดไว้ดีกว่า โอเคน ฉันเอาพายมาให้คุณด้วยนะเป็นการขอบคุณ นี่ค่ะ ให้ผมเหรอ ขอบคุณทิฟฟานี่ พาย เรียกเพื่อนบ้านด้วยสิเราหิวมากๆเธอมาทำอะไรที่นี่นะ ฉันได้กลิ่นหอมแสนอร่อยของพายขอสักชิ้นได้ไหม เข้าใจแล้วเราเข้าเคสใส่ยาวิเศษในพายเถอะ และหล่อนต้องรักหมาของเราแน่นอน โอ้หิวจังเลย ส่งพายมาให้ฉันเร็วๆขอแค่ชิ้นหนึ่งก็พอ อืมอร่อยจัง สาวๆฉันกำลังตกหลุมรัก เคน คุณช่างวิเศษ รักเลย โอ้บาร์นี่ หวัดดีจ้ะเจ้าขนฟูแกน่ารักมากๆรักเหมือนกัน แล้วนั่นใครอีกไมโลเด็กดี ตอนนี้ฉันรักสุนัขทุกตัวอย่างเป็นทางการแล้วพวกมันดีที่สุดเลย ต้องแบบนี้สิแต่อย่าบอกความลับของเราให้ใครรู้นะ สาวๆตอนนี้ไมลี่เป็นบาร์บี้ตัวจริงส่วนทิฟฟานี่ก็ดูเหมือนแบรดอย่างที่เรารู้กันบาร์บี้เป็นสีชมพูทั้งตัวส่วนแบรดเป็นสีดำทั้งตัวเลยมาเริ่มจากค็อกเทลกันเถอะว้าวฉันมีส่วนผสมอร่อยๆมากมายมิลค์เชคสีชมพู ส่วนฉันมีมิลค์เชคสีดำและของตกแต่งสีดำสุดยอดฉันชอบสไตล์นี้ไมลี่คิดอะไรได้เหรอ ฉันอยากลองชิมค็อกเทลมันดูสวยมาก และรสชาติก็ดีจังเลย ว้าวมาเริ่มจากนูเทลล่ากัน ต้องเปิดฝาก่อนเราเข้าสิอ๋ออีกนิดนึงนะ ฉันสามารถจัดการได้บาร์บี้สามารถทำได้ทุกอย่างไม่อะ ฉันเปิดนูเทลล่าไม่ได้ งั้นก็ใช้เล็บที่แหลมคมของฉัน ทีนี้ใช้กระบอกฉีดยาดูดนูเทลล่าแล้วก็มาตกแต่งแก้วของเรากัน ใช่แล้วสวยจังเลย ต่อไปเราจะใช้ glitter ที่กินได้ มันเปล่งประกายและก็งดงามมาก เป่าไปที่แก้ว ดีจัง ทีนี้เครื่องดื่มของฉันก็มีประกายสวยงาม น่ารักจังเลย ฮะ จากนั้นใช้พัดลมเป่าส่วนที่ไม่ต้องการออก ใช่แล้ว ตอนนี้ก็ยิ่งสวย โอ้ขอโทษนะทิฟฟานี่ เดี๋ยวฉันใช้พัดลมเคลียร์ก้อนเมฆ glitter ให้นะ ทันทัน อะไร ทำไมฉันเป็นสีชมพู ไมลี่ แบรสไม่ชอบสีชมพูนะ มันไม่ใช่สไตล์ของฉัน ฉันต้องแต่งหน้าใหม่ มันต้องสวย เฮ้ เฉียว เลิศมาก และเรียบร้อย ตอนนี้ฉันกลับมาสวยครั้งหนึ่ง เมื่อกี้สวยออก ตอนนี้น่ากลัว เฮ้ย ฉันไม่สนใจเธอหรอก มาเริ่มตกแต่งเครื่องดื่มของฉันกันดีกว่า เริ่มกันที่วิปครีม บีบวิปครีมลงไปบนเครื่องดื่ม สุดยอด ที่มันอร่อยมาก ทีนี้ก็มาตกแต่งด้วยโอริโอ และก็เพิ่มน้ำตาลสีดำ ลูกกวาดช็อกโกแลตและก็หลอด และมีเยลลี่ ขนม และ sprinkle ที่เข้ากันกับมิลค์เชคของฉันได้อย่างลงตัว ใช่แล้วดูมีเสน่ห์จริงๆ แทบจะรอไม่ไหวแน่ ทีนี้ก็ตาฉันบ้าง ตกแต่งด้วยมาการอง เจลลี่บีน และโรย sprinkle สีชมพู น่ารักจังเลย มันต้องอร่อยมากแน่นอน อยากจะลองแล้วล่ะ อืม อร่อยเหลือเชื่อ ใช่ของฉันก็อร่อยเหมือนกัน ไอศครีมสีชมพู กลิ่นเหมือนสตรอเบอรี่ และของเธอล่ะทิฟฟานี่ ส่วนฉันมีไอศครีมสีดำดูสมบูรณ์แบบ ต้องลองซะแล้ว ชิมสักหน่อย โอ้ใช่เลย มันน่าทึ่งมาก อยากจะกินอีกสักช้อน มากกว่านี้ ไอศครีมทำไมถึงอร่อยขนาดนี้นะ อร่อยเกินบรรยาย แต่ว่าจู่ๆก็หนาว แต่ฉันอยากกินอีกช้อน ฉันจะไม่หยุดจนกว่ามันจะหมดเอ้ยมีบางอย่างแปลกๆกันแล้ว ฉันกำลังโดนแช่แข็ง แข็งซะแล้วเออเออเอาออกไม่ได้ จริงเหรอทิฟฟานี่น่ากลัวจังเลย ต้องรีบช่วยเธอแล้ว ทำยังไงดีอะโอ้ไอเดีย ใช่แล้ว ฉันจะใช้ไดร์เป่าผม มาทำให้เธออบอุ่นกันเถอะ เป็นไง ใช่ได้ผล หยุดนะไมลี่พอแล้วอุ่นแล้วล่ะปิดไดร์เป่าผมเถอะนะ ขอบคุณที่ช่วย โอ้ยผมฉันพังหมดเลยอะ ให้ยืมหวีนะอาจจะช่วยได้ งั้นก็มาลองกัน ใส่หมวกไว้ดีกว่าลองกับเธอสิไมลี่แน่นอน แต่ฉันไม่อยากถูกแช่แข็งอะก็เลยมีไอเดียดีๆ มาอุ่นไอศครีมกันเถอะ ให้มันละลายไปเลย ไม่งั้นฉันคงแข็งตายแน่ ทีนี้ก็สามารถดื่มได้แล้ว มาลองกันเถอะ อืม อร่อยจังเลย สุดยอด ไมลี่แบ่งฉันด้วยสินะฉันเป็นเพื่อนเธออะ ไม่ อะไร โอ้งั้นก็ได้แต่เธอรู้อะไรไหมฉันมีไอเดียดีๆเหมือนกันมาแกล้งไมลี่กันเถอะ ถังขยะต้องมีแมลงสาบแน่นอน อ้ายเหม็นจังเลยอะโอ้นั่นไงแมลงสาบ ทีนี้ก็โยนใส่ไมลี่กันไปเลยไป เร็วเข้าอยากเห็นเธอจังเลยจะทำยังไง อืมอะไรอะอะไรฮะนี่มันฝันอะไรชัดๆเลยมันคือแมลงสาบจริงๆเอามันออกไปนะ สุดยอดทีนี้ฉันสามารถดื่มน้ำของเธอได้แล้วอืมอร่อยจัง ว้าวมันคือเบอร์เกอร์สีชมพูหวานๆสุดยอดอยากลองแล้วล่ะ ทิฟฟานี่แล้วเธอได้อะไรอะ ส่วนฉันมีเบอร์เกอร์และเบคอนแสนอร่อยเจ๋งจังเลยมันต้องอร่อยแน่ๆไมลี่ไม่ใช่สำหรับเธอนะกินสีชมพูสุดเพี้ยนของเธอไปสิ เบอร์เกอร์ของฉันก็อร่อยเหมือนกันนะจะลองเดี๋ยวนี้ เอาล่ะ อ๋อในนี้มีเยลลี่ด้วยสุดโปรดของฉันเลยอร่อยจุง ฉันชอบมากๆ ใช่แล้ว เฮ้ยทำเป็นเวอร์เบอร์เกอร์ของฉันอร่อยและก็ชุ่มฉ่ำมาก ใช่แล้วนี่มันเหลือเชื่ออร่อยมากจริงๆอะไรอะ ทิฟฟานี่เธอไม่เธอกินได้อร่อยเกินไป แต่เบอร์เกอร์ของฉันก็อร่อยเหมือนกันนะ รู้แล้วว่าต้องทำยังไงฉันจะถ่ายคลิปของเธอไว้ในขณะที่เธอกินมูมามนี่ แล้วทำไมต่อหน้ากล้องเธอถึงกินแบบสวยๆล่ะเมื่อกี้ยังมูมามอยู่เลยอะ เธอดูอะไรที่ติดทั้งในคลิปแล้วก็รูปถ่ายไม่ยุติธรรมอะ ทำยังไงดีเนี่ย อืมอร่อยมากฉันมีความสุขจริง ไม่จริงนะไม่ยุติธรรมทิฟฟานี่เธอทำได้ยังไงอะ ฉันแค่เป็นคนที่ถ่ายรูปขึ้นเกินไป โอ้เอาจริงเหรอ ไม่สำคัญหรอก ช่างเถอะ เอาล่ะ ทำอะไรต่อดีนะฉันต้องการซอสสตรอเบอรี่ มันจะยิ่งทำให้เบอร์เกอร์ของฉันยิ่งอร่อย บีบใส่ถ้วยซอส ทีนี้เราก็มากินมาการองกัน จิ้มซอสแล้วก็มาลองกันเถอะ อื มอร่อยจังเลย เจ๋ง ฉันอยากกินช็อกโกแลตกับซอสสตรอเบอรี่ เยี่ยม ดีจังเลย ฉันชอบ อ๋อ แล้วถ้าเพิ่มซอสรสเผ็ดอย่างตาบาสโคลงในซอสสตรอเบอรี่ของไมลี่ล่ะจะเป็นยังไง สักสองสามหยดเท่านี้ก็พอแล้ว จุ่มอมยิ้มลงในซอสสตรอเบอรี่ ทีนี้ก็ลอง อืม อร่อยอ๋อเผ็ดจังเลยอะปากฉันกำลังลุกเป็นไฟฮ่าไม่ ไม่ใช่ที่เบอร์เกอร์ของฉันนะ โอ้มันไหม้หรือเปล่า ไม่นะ โอ้ แต่ว่ามันดียิ่งกว่าเดิมไส้ข้างในละลายไหลเยิ้ม มาลองกันเถอะ แบบนี้ยิ่งอร่อย อร่อยยิ่งกว่าเดิมซะอีก ขอบคุณนะทิฟฟานี่ที่ทำสิ่งนี้เพื่อฉัน ฉันรู้สึกเหมือนเป็นผู้ชนะเลย